เดี๋ยวพี่นักข่าววันนี้อยู่พี่แฟนผมอยู่หน้ารถให้แบมติดเครื่องแล้วพี่ก็ขึ้นข่าวไปเลย
มาประมาณ3 โมง 4 โมง ไปโรงแรมเบอร์เวอรี่ฮิล
ครับครับ ได้
ใช้เสียงไปแล้วผมพากให้
ครับจากจุดด้านหลังของผมนะครับก็คือมีเหตุการณ์ชุลมุนเล็กน้อยนะครับเนื่องจากตอนนี้นะครับมีการอพยพผู้ป่วยนะครับออกจากโรงพยาบาลซึ่งอยู่ด้านในนะครับ ได้แก่โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์นะครับเป็นโรงพยาบาลนะครับ โรงพยาบาล หลายๆจุดนะครับในตลาดสดนครสวรรค์นะครับซึ่งตอนนี้นะครับก็มีการนะครับขนย้ายผู้ป่วยนะครับแล้วก็รวมทั้งแพทย์และพยาบาลนะครับเพื่ออพยพนะครับไปอยู่ยังจุดที่ปลอดภัยนะครับ ซึ่งจุดนี้นะครับก็จะมีรถโรงพยาบาลนะครับจากหลายที่นะครับมาอำนวยความสะดวกให้กับผู้ป่วยนะครับซึ่งมีการย้ายผู้ป่วยนะครับออกจากโรงพยาบาลซึ่งอยู่ด้านในเพราะระดับน้ำนะครับได้สูงมาก จนไม่สามารถที่จะเปิดการ รักษาหรือว่าให้ ความสะดวกแก่ผู้ป่วยได้นะครับซึ่งเหตุการณ์ด้านหลังนะครับก็จะดูชุลมุนวุ่นวายมากเลยครับในตรงนี้นะครับซึ่งจุดนี้นะครับเป็นจุดรับส่งผู้ป่วยอยู่บริเวณนะครับถนนอัฐกวีนะครับ หรือว่าโรงเรียนนะครับ
ตามเลยตามเลย แดงก่อนเลยพี่ ไปเลยลงเลย ลงเลย ครับ
อยู่นี่อยู่นี่
เข้ามาเข้ามา เรือเราอ่ะ
มาลง โอ้ ตกใจตกใจตกใจ
ทำได้นะครับ ครับ ครับครับ
ตรงไหนเนี่ยอยู่ตรงนี้เขา
ตามไปครับ
ต่อ
เลิกใช้เลยใช่ไหม
เข้าไปเถอะเนี่ย หลังเลยเนี่ย
หลบด้วยด้วย
แกเอาใจเสื้อ
ครับจากระดับน้ำที่สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับจากด้านในนะครับก็จะเป็นนะครับการอพยพผู้ป่วยนะครับที่โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์นะครับซึ่งในตอนนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่นะครับแล้วก็อาสาสมัครกู้ภัยแล้วก็หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับก็เร่งขนย้ายนะครับผู้ป่วยนะครับรวมถึงทั้งพยาบาลแล้วก็แพทย์นะครับออกมาสู่ด้านนอกนะครับก็ยังจะมีนะครับรถโรงพยาบาลใกล้เคียงครับต่างๆนะครับคอยมารับส่งผู้ป่วยอีกครั้งหนึ่งนะครับจาก จุดที่ปลอดภัยนะครับซึ่งตอนนี้นะครับผมก็ลงเรือนะครับเพื่อที่จะเข้าไปยังโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์นะครับเพื่อเข้าไปดูนะครับว่าการขนย้ายผู้ป่วยนะครับมีความ ยังไงบ้างนะครับแล้วก็จะรายงานเข้าไปอีกทีหนึ่งครับ ครับพี่จากเหตุการณ์ในวันนี้ที่มีการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยพี่มีความรู้สึกยังไงบ้างครับในวันนี้
รู้สึกว่ามันถูกขัดมากๆเลยอะครับมันเป็นอะไรที่ มันไงมันบอกไม่ถูกอะมันเป็นอะไรที่ ชุลมุนมากๆแล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่ ทุกคนก็อยากจะออกไปจากโรงพยาบาลนะมันก็ แต่ก็ต้องเห็นใจพวกพยาบาลโรงพยาบาลอะไรเงี้ยคือว่ามันฉุกเฉินมากๆเลยก็ต้องขนย้ายออกไปครับมันก็
ครับสาเหตุทางโรงพยาบาลได้แจ้งไหมครับว่าการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยในครั้งนี้สาเหตุหลักๆมาจากอะไรบ้างครับ
อันนี้หลักคือเกิดจากน้ำครับปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นถ้าท่วมจากชั้นหนึ่งก็จะไม่สามารถ ใช้ออกซิเจนกลางคืนอะไรเงี้ยครับจะดับตัดน้ำตัดไฟอะไรเงี้ยครับแล้วคนป่วยก็ที่อาการหนักๆก็จะไม่สามารถใช้ออกซิเจนอะไรได้ครับ
แล้วภูมิลำเนาต้องส่งกลับตามภูมิลำเนาใช่ไหมครับที่อยู่
ครับก็ตามแต่ที่เราสามารถที่จะไปได้ครับที่น้ำไม่ท่วมครับ
แล้วอันนี้กลับไปที่ไหนครับ
พออย่างนี้ผมจะไปที่โรงพยาบาลพิษโลกครับ
โรงพยาบาลพิษโลกเลยเหรอ
ครับพิษโลกครับ
แล้วมีรถอะไรรับส่งไหมครับ
ครับตอนนี้ก็มีรถ standby อยู่ที่ เทศบาลครับ
เทศบาลนะครับรับส่งฟรีไหมครับ
ครับ ก็เสียค่าใช้จ่ายครับบอกเพื่อนไว้อะไรเงี้ยครับก็ไปเป็นทอดครับเป็นทอดครับ
ก็คือไม่ได้ไปทีเดียวถึงคนจะไปเป็นทอดใช่ไหม
ใช่ครับเป็นทอดครับตอนนี้ก็เดี๋ยวลงเรือนี้ไปออกจากตรงนี้ให้ได้กันครับแล้วก็ไปลงที่หน้าเทศบาลครับแล้วก็ต่อเทศบาลไปหน้าโรงเรียนโพลีทีครับ
ครับ
เมื่อวานเราก็ย้ายไปรอบหนึ่งแล้วค่ะ
เมื่อวาน รอบนึงแล้วใช่ไหมครับ คือวันนี้
แต่เมื่อวานระดับน้ำมันยังไม่ขึ้น
จะขนย้ายออกหมดเลยใช่ไหมครับ
ไม่เก็บไว้บ้าง
วันนี้มีญาติมารับหรือยังครับ
ไม่มีครับไม่รับครับไม่
แล้วแจ้งทางญาติหรือยังครับ
แจ้งแล้วไม่รับเพื่อนไม่มีครับ
มีการติดต่อได้ไหมครับ
ที่เจอได้โทรศัพท์ไม่รับ
แล้วบ้านอยู่ที่ไหนครับ
บ้านไม่มีคนต่างประเทศเป็นศาสนาชัน นับถือศาสนาอิสลาม
แล้วสามารถติดต่อญาติได้หรือยังครับในตอนนี้
ติดต่อตอนนี้ไม่ได้ต้นชุนใบได้อยู่ตอนนี้ติดต่อไม่ได้ปิดแก้แล้ว
แล้วจะไปพักอยู่ที่ไหนก่อนครับช่วงนี้
ตอนนี้ไม่มีที่ไปหมอที่นี่บอกว่าต้องอยู่ไม่ได้ต้องไล่หมดจะไปไล่ก็ต้องไปข้างนอกก่อนไม่รู้ไปหาใคร
ต้องไปอยู่ที่ศูนย์อพยพก่อนใช่ไหมครับ
ครับไม่รู้ว่าไปได้ไหนได้ไม่รู้เดินก็ไม่ไหวเดินไม่ได้ครับ
อ๋อตรงนี้เดินจะไม่ไหว
เดินไม่ได้ป่าตาเพื่อนป่าตา
ต้องผ่าตัดนะครับ
ป่าสองที่ไม่ใช่ที่เดียวนะป่าสองที่ครับ
อันนี้ก็เป็นผู้ป่วยนะครับที่ยังไม่มีญาติมารอรับ
ครับ ไม่มีญาติก็ไม่มีพ่อไม่มีก็ไม่มี
อันนี้เดี๋ยวทางกู้ภัยก็จะจัดที่พักให้นะครับด้านบนนะครับเดี๋ยวแจ้งให้นะครับ
ครับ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 
<laughs>
เด็ก
ล็อกตรงนี้ไว้ล็อกตรงนี้ไว้ มีล็อกตรงนี้นี่ไงล็อกไปเลย เมื่อคืนครับมาถึงประมาณสัก4 ทุ่ม ก็ลงพื้นที่ตั้งแต่เมื่อคืนนี้เลย พอจะเสร็จก็เมื่อคืนประมาณตี 3กว่า
แล้วเลือกลงพื้นที่ที่นครสวรรค์ก่อนเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็เริ่มแต่ เมื่อเช้า7:30ก็เริ่มเนี่ยตั้งแต่เนี่ยจะไม่ได้หยุดเลย นะครับเพราะตอนนี้น้ำมันขึ้นตลอดเลยเราไม่มีเวลาหยุดเลยเพราะต้องย้ายด่วนเลยเพราะน้ำมันขึ้นชั่วโมงหนึ่งประมาณ5 เซน2 เซน5 เซนอย่างนี้ตลอดเลย นะครับเนี่ยเราต้องย้ายเพราะว่า เด็กเฉพาะเด็กที่คลอดใหม่เนี่ย2-3 วันเนี่ยประมาณ10-20 ราย นะครับอันตรายมากแล้วก็คนป่วยคนแก่เนี่ยเยอะมากนะครับ เอาเป็นว่าเราจะทำจนกว่าจะหมดแสงพระอาทิตย์ นะครับถึงแม้ถ้ามีไฟนะรอบเราก็จะทำจนกว่า จะไม่การต้อนรับว่าไม่ใช้บริการเราแล้วนะครับเราทำตลอดครับผม
จากด้านหลังนะครับจะเห็นได้ว่านะครับการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยนะครับเป็นไปด้วยความยากลำบากนะครับเพราะระดับน้ำนะครับได้สูงขึ้นอยู่เรื่อยๆนะครับซึ่งมีหน่วยงานต่างๆนะครับได้เข้ามาช่วยเหลือผู้ป่วยนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับนำทีมโดยนะครับคุณบินบรรลือฤทธิ์นะครับ จะเห็นภาพจากด้านหลังนะครับแล้วก็จะเป็นกู้ภัยจากนครสวรรค์นะครับแล้วก็กู้ภัยตาคีนะครับแล้วก็ จากภาพข่าวพิษณุโลกนะครับแล้วก็หน่วยงานต่างๆนะครับได้ลงพื้นที่กันมาให้ความช่วยเหลือในวันนี้อย่าง คิดว่าภายในวันนี้นะครับก่อนพระอาทิตย์ตกดินนะครับการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายนะครับจะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับจะส่งผู้ป่วยนะครับขึ้นไปอยู่นะครับยังจุดที่ปลอดภัยนะครับแล้วก็ผู้ป่วยที่ต้องการจะกลับไปโรงพยาบาลที่อยู่ใน ภูมิลำเนาของตัวเองก็จะส่งกลับได้อย่างทันท่วงทีครับ
ตั้งแต่เช้ามาก็ขนผ่าน EMC พอ EMC ไม่ได้ก็ต้องผ่านเรือ โดยการใช้เรือนะ ไม่เสร็จครับวันนี้ยังไม่เสร็จครับ ครับตอนนี้ก็ลำบากขึ้นครับถ้าขนโดยเรือก็จะขนได้น้อยจำนวนน้อยลงกว่า EMC ปิดให้บริการผู้ป่วยนอกครับ ยังครับยังครับพยายามยังไม่ตัดครับ จนกว่าถ้าเข้าขีดอันตรายก็จะตัดครับ